กี่ดอก สาม สี่ ห้า หก โอ้ เจ็ด ตรงนี้เจ็ดดอก
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปส่องเห็ดกันในป่านะครับ ยามค่ำคืนนะ ไปส่องเห็ดเผาะกัน ได้ข่าวว่าเห็ดเผาะเริ่มขึ้นแล้ว
เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ ดินกำลังแตกมาเลย เห็นไหม มองยากหน่อย นี่ครับ สองดอก อื้อหือ กำลังโผล่ กำลังโผล่ สวย นี่ครับ เห็นไหม อีกแล้วนี่ อีกนี่อีกลูก ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกดีนะ เคลียร์ดู เจออีกก็ได้ มีดมาแต่ใช้มือเคลียร์เลย เห็ดเผาะ สอง ลูกใหญ่ สาม เดี๋ยวหาเคลียร์ๆ ดูอีกตรงนี้ จะมีอีกนะ นี่ สี่ โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวหาอีกเรื่อยๆ ยังเยอะ เจออีกแล้ว เยอะเลย ใต้โคนต้นนี้ เพียบ นี่ เดี๋ยวตรงนี้อีก เห็นไหม นี่ นี่ อู้ แตกเลย อู้ ทมใหญ่มาก สดๆ เลย เห็ดเผาะ ไม่ใช่น้อยๆ นะ วันนี้กองให้เยอะ นี่ครับ ดูของน้อง รวมกัน ใส่รวมกันไปเลย สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ ระทึกใจ พี่น้องดู โอ้ ดู น้อง โอ้ย เพียบ เพียบแล้ว เห็นไหม เต็มมือเลย สวยงาม โอ้ กลุ่มนี้ ตรงนี้เยอะมาก สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวลองเคลียร์ดู เดี๋ยวดูนี่ นี่ข้างนอกด้วย โอ้โห เพียบครับ เพียบ เพาะครับ เห็ดเผาะกำลังขึ้นเลย ดอกเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้ก็น่าจะมีนะ มีรอยปูดขึ้นมา นี่ครับ โอ้โห นี่ โอ้ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตรงนี้ โอ้ เขี่ยๆ ก็เจอ หาก่อน เจอสอง เจอแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ หนึ่ง นี่ โอ้ อุ้ย เอา เดี๋ยวตา นี่ เจออยู่สองครับ เจออยู่สอง โอเคครับ นี่ มาเจออีกกลุ่ม โอ้โห เยอะ ตรงนี้เป็นแผงเลย ดู มีแต่สวยๆ นะครับ จะนับ ใหญ่มากครับ ใหญ่ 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 มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้น อุ๊ย นี่ดู พรานกี้ครับ พรานกี้ นี่ครับ สองพี่น้องครับวันนี้ ดู เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ในป่า ในป่า เงียบไว้ เงียบไว้ตอนนี้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว กำลังขึ้นแล้ว โอ้ย เด็ดจริงๆ ดูครับ ท่ามกลางความมืดมิด ดู เจอแล้ว เดี๋ยวเราหาเองนะ มันจะมีกำลังขึ้นอีกเยอะ เจอแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ หนึ่ง สอง กี่ลูก กี่ลูก มีกี่ดอก สอง นี่เจอแล้วสอง มีอีกไหม มีอีกไหม ครับ สอง สุดยอดจริงๆ หมานมาก คืนนี้เงียบไปก่อน โอ้ นี่ อันนี้อะไรนะ ไม่ใช่ โอเค หนึ่ง สอง เริ่มเลยตอนนี้ สวยๆ เห็ดเผาะของเรานี่เอง เห็นไหม โอเค เดี๋ยวจะเก็บไปดู ดอกแรก หนึ่ง นี่ สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า อุ๊ แตก เน่าแล้ว นี่ครับ สุดยอดครับตรงนี้ เยี่ยมเลย จัดการ ปึ๊บ นี่ ว้าว ตรงนี้หลายจุดนะ ลักษณะมันอยู่นะ ให้ดินแตกๆ นะ เราจะเขี่ยดู อุ๊ย หล่นเลย แตกเลย นี่ หลายดอก หลายดอกตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม ว้าว ตรงนี้ใหญ่ครับ ใหญ่
បងក្រេបអត់ថ្ងៃផង ទៅខកពេ
เจอแล้ว เห็นไหม ใช่แน่นอน ลูกเริ่มเลย ดอกเริ่มมา กี่ดอก สาม สี่ ห้า หก โอ้ เจ็ด ตรงนี้เจ็ดดอก เจ็ดดอก ใหญ่ๆ เลย นี่ครับ อื้อหือ สุดยอดอีหลี พี่น้อง ดูบรรยากาศ ป่ารกข้าง น่ากลัว นี่ เจอเห็ดผึ้ง กินได้นะ อร่อยด้วย เห็นไหม เก็บไปสามดอก เก็บ อร่อย อร่อย เก็บใส่ถุง สองดอก โอ้ สองคืนนี้หมานมาก เก็บ มา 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 โอเค เดี๋ยวเดินไป หาเห็ดไป ส่องไปเรื่อยๆ คนหาเยอะครับ คนมาเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยออกไปละ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว อันนี้เมื่อก่อนคนแถวบ้านจะเอาไปทำไม้กวาดนะครับ เรียกต้นอะไรไม่รู้ ทำไม้กวาด นี่ ไม้ป่า ไม้ป่า เนี่ยมาเจอเห็ดพิษครับ เห็ดพิษนะครับ กินไม่ได้นะครับ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เห็ดพิษ อย่าได้เก็บไปเด้อ เดสมารีเด้อ เจอแล้วครับ เห็ดผึ้ง เยอะครับ อร่อยด้วย โอ้โห โอ้โห นี่ เจอดอกเบ้อเริ่มเลย อันนี้เห็ดผึ้งเหมือนกันไหม น่าจะผึ้งนะ โอ้โห สองดอก รอดมาได้ไงเนี่ย <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห ขี้มืออะไร ดอกใหญ่มาก โอ้โห เห็ดผึ้ง ใหญ่เทียบกันด้วยนี่ โอ้โห ดูคนละไซส์ครับ สวยงาม เรามาเจออีกอันหนึ่ง นี่ เราเจอกิ้งกือที่ไหนก็มันที่อยู่แถวๆนั้นแหละ นี่เราแย่งกิ้งกือ นี่ อันนี้เห็ดขม ขมทิ้งไป เอาเห็ดผึ้งดีกว่า ว้าว สุดยอดพี่น้อง สุดยอด ใหญ่มาก อันนี้คือเห็ดหอมหรือเปล่า อึ๊บ โอ้ สุดยอด ยอดอีหลี เห็ดหอม จวนใจ หวานหวาน สุดยอด ใส่ถุง เชื่อ นี่ครับ สรุปผลการมาส่องเห็ดของเราคืนนี้ นี่ครับ ให้เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดหอมเหรอ ผึ้งหอมครับ นี่ผึ้งขาว อร่อย ไฮไลท์ของเราคือเห็ดเผาะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ โอ้โห ดูของน้องเต็มตะกร้าเลยครับ โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้ว น่าจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรดี โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ ตึ๊บ